อ่ะมึงอย่าเคว้งดิเบอร์สี่
โยโพโซเหรอว่ามีตีนแง่เลย ไม่ต้องว่าหรอกมีอยู่แล้ว ยกเลิกติดตามเลย
เลือกเอาสักตึกสิ
ยกเลิกติดตามเลย
ตึกโต๊ะตึกตึก
ยกเลิกติดตามเลยผม อ่ะทีนี้หันไปดูว่ามีกี่ตีน1ตีน2ตีน
ขอร้อง
2ตี เบา
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ๆลาก่อนลาก่อน
นะ โอเคลาก่อนไปที่รถละงั้น
ผมไปนอน
ผมตึกแดงแดงลิศ
เฮ้ยไปที่รถ
หืม
โอเคตึกแดงใช่ไหม
ว่าตึกแดง
ตึกแดง
ใช่พี่
ไปโอเคผมไปมาร์ค2พี่
เล่นได้
มันลงไอ้นี่กันมันลงหนามมวย อือหือแล้วเห็นปืนนึกอยากไปอยู่ในนั้นเลยอะ อยากไปมีส่วนร่วมในนั้นเลยอะ รู้ไหมพี่ปืนอะไร
อะไรเลย
<laughs> 100 นัด
โอ้โห
โอเค ของดี
อยากมีส่วนร่วมในนั้นเลยเกมนี้เล่นสไนดีกว่าปะ
ปีนตึก
หมดอยู่ข้างล่างดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่พี่ ไม่ใช่ คิดว่าเป็นศัตรูหันปืนมาใส่ผมไม่เอานะ
ไม่หรอก
ไม่เหลือ
มั้ง
<laughs> ทำไมบังด้วยวะเนี่ย โอ้โห
เป็นคนนะไม่ใช่ชิป
มั้ง
มันไม่โผล่เลยเหรอวะ
มันไปตึกนี้แล้วอ่ะ
อ๋อ
งั้น
โอเคพี่มันจะมาสู้กับพี่ดีทำไมมาตึกนั้นอะ
ก็ไปฟาร์มเถอะ
อยู่ชั้นบนปะ
อ่ะ ยัง ไม่มั่นใจว่ามัน อยู่ในตึกชั้นสองละ
ก่อนไปฟาร์มเถอะ
นี่ไงฟาร์มอยู่พี่
ชั้นสี่ละ
โอเค
สองตัวสามตัว
โอเค
ตึกไหนล่ะ
จัดให้มันหน่อยไหมล่ะ เราจับจ้าบอะ
ออกมาไหมออกมาดันฟ้าไหม
ไม่หรอกมันได้ยินเสียงพี่ยิงเมื่อกี้มันไม่ออกหรอก
ข่มขู่ข่มขู่
เห็นละชั้นสี่อะเฮ้ย
เอาวะ
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงหลบดีกว่า
อย่าไปกลัวมันเดี๋ยวพี่
ไม่ได้กลัวแต่ว่าต้องให้มันมั่นใจก่อนว่า
ใจสุด
มึงต้องขึ้น มึงต้องขึ้นด่านฟ้า เออขึ้นด่านฟ้าแล้วก็ซ้ำเลย
นั่นแหละครับท่านผู้ชมเป็นอย่างนั้นแหละครับ
เราไม่เน้นซ้ำพี่
ใช่เรา
เน้นยิงให้น็อก
ผมว่าเราคิดเรื่องเข้าวงกันดีกว่า
ใช่
อืม ลงไปตรงนี้กูมีรถอยู่
ลงได้ไหม
ได้
โอเค แสดงว่าปลอดภัย
โอ้มันยิงกันอ๋อมันซัดกันบึ้มบั้มเลยว่ะพี่
ใช่
เอาลูกซองยิงกันด้วย มาช้าบ้านคุณหน่อยดิล่ะ
อุ้ย เจอไปไหนวะเนี่ย
เอาสิกูมีกระสุนอยู่32นัดเนี่ย
เอาวะ
ผมมีมากกว่านั้น เฮ้ยดาดฟ้าพี่มันขึ้นดาดฟ้าแล้ว
เพื่อน
อุ้ย
มารับแล้วเพื่อนบอกไปได้แล้ว
เห็นไหมพี่ดาดฟ้าพี่เชา
เอาเดี๋ยวปืนกูหาย
โอ้ ทุกคนมียายังอ่ะ
มีแล้ว
โอเค ไม่ต้องเก็บเผื่อ
ดาดฟ้าตัวหนึ่ง อะไรตึกมันไม่โผล่อีกแล้วอ่ะ
โอเค ทีนี้ก็ดูตามมาร์กมันอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวไข่อยู่ตรงนี้วะ
โอ้ว่าละทำไมมันแม่นี้กูมันไม่ยิงกับกูอีกแล้ว
ไปเถอะไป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 
จากวงมา ครับเพื่อนบอกกูรอมึงนานแล้วไอ้หนุ่ม
อย่างเฮี้ยเลย และที่ตั้งกว้างไม่วิ่งไปเอารถเสือกวิ่งมาทางกู
ใช่เหรอ
ใช่สามตัวเนี่ย
วิ่งไปเอาพี่เหรอ
พี่ดูมันอยู่เนี่ยสามตัว
อ๋อแสดงว่ามันจะเอาพี่ แสดงว่ามันจะเอาพวกผมนี่แหละ
มันจ้องจะเล่นน็อกหนึ่ง
อุ้ย
<laughs>
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเพื่อนเลี้ยวดิเพื่อน
ย้ำ
เอา ตามได้ป่ะ
สามตาย
สวยโอเค ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนกูหนีออกมาเฉย
เอ้ยไม่น็อกไอ้เหี้ยนี้ เอ้ย
พี่อย่าน็อกนะ
ยัดอนิลลีเลย
มึงไม่ดูชื่อแคลนเหรอ
โดนไม่น็อกไม่เป็นไรแต่ยิงโดน
เออพี่บูไปพี่อุ๊ยนี่ไงพี่อะไรมึงเนี่ยมึงมองท่ามึงดิขับรถเนี่ยเวน
เด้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  ไปดีกว่า เสร็จยัง จะไปแล้วเนี่ย
อะไรพี่
ยิงเสร็จแล้ว
ผม ไปไหนพี่ผมมากันต้องนานแล้ว
เอาล่ะ เร็วจัด
ก็ผมยังบอกอยู่เพื่อนมันไม่เดียวรถไปเนี่ยถามพี่เช้าดูดิ
พี่เคลียร์ฆ่าไปตัวหนึ่ง
ก็เพื่อนมันไม่เลี้ยวรถไปเนี่ยโอ้โหพี่ดูดิผมมาถึงวงแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลาก่อนไปละ
ทำไมพี่มีคนยิงพี่เหรอ
ไม่ หมายถึงไอ้ตี้นอน
อ๋อหมายถึงรามัน
ใช่พี่ได้รถละพี่ไปละ
5 minutes later.
มายุมาเนอะเราเห็นไหมอยากรู้ใครเป็นคนปักตะไคร้
นั่น
อุ้ยเหี้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันมายิง
มายิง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 
ก็มันอยู่ใต้เนินนี้พี่ ต้นอยู่แถวนี้
เอ้ยมองไม่เห็น
แต่ไม่เห็นกัน
มองไม่เห็นมองไม่เห็นชนมองไม่เห็นก็ชนไปเลย
ไอ้เหี้ยพายุอะไรมาเนี่ยกูกำลังอึ้งอยู่เลยยัดเจ้
เอ้ยพายุมาละเห็นไหม
มีคนอยู่ใกล้เรานะพี่ดาคุณออฟด้วย
อ่าฮะ
วงมาแล้วด้วยว่า
พายุมา
ไอสัตว์เอาสล็อตกูจะพัง
นี่มันมีตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งพี่
จะเอามันเหรอ
ไม่ผมวัดกับมันอยู่เนี่ย
โอ้ย
ได้ดับมีของปะเนี่ย
ถอนเถอะถอนเถอะถอนถอนถอน มี
ไปดิ
มีอะไรบ้างอะ
มีไอ้50 นัดอะ
เอา3มา
มันวิ่งไปรวมกันแล้ว
C4 มา หมด
อยากได้มันมากเลยสองตัวนั่นน่ะ
แล้วกระเป๋า3กับหมวกก็ไม่ได้เลยเหรอ ทิ้งปืนหลัก
แอร์ดรอปใครอ่ะ
ไม่รู้
มันมีอะไรอ่ะ
พี่ทิ้งของละ
อันนี้นี่ผมทิ้ง ไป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 
490มา คูณ4ใส่
ไปพี่เดียไปวงประกบละ
ทิ้งของละทิ้งให้หมดเลย
วงประกบนี่แรงมากเลยนะ นี่อ่ะ
แล้ว
มันได้รถกันด้วยนะ
โอเคแล้วทำไมรถจะพังแล้ววะ
ถ้าพังดีโดนดาคุณออฟยิงอ่ะ
เสียดายพี่ไม่ได้ขับมาของพี่ค้างอยู่ที่ข้างบ้าน กระเป๋าโล่งเลยพอเปลี่ยนปืนมาเป็นไอ้นี่
นี่ยาน้ำหมดแล้วด้วย
จอดหมู่บ้านนี้ก่อนนะ โอ้โห
ข้างบน
มาถึงโดนเลย
เขา บนเขาบนเขาบนเขาเลย ไม่อยากวัดเหรอ บนนี้พี่ เฮ้ยแน่จริงมึงอย่าหุมหัวดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงอ่ะถามจริง
ต้องยิงเผื่อเหรอ
ยิงเผื่อนิดนึง
ผมเผื่อแล้วน่าจะเผื่อเยอะไป
นิดเดียว โดนแต่ไม่ดาว
เฮ้ย น่ะมันได้ไปปั๊มยาเลยทีนี้ ตัวเดียวเองมั้ง
ใช้จุดตามวิถี sniper ยิงเสร็จย้ายจุด
ถือสไนนี่ไม่ได้เรื่องเลยเฮีย ต้องปืนเคาะอย่างเดียวเหรอวะ มองบนเขาพี่บนเขานี้ น็อก พี่มีรถมาหาเราเนี่ย
เราจะทิมเราเหรอ
ใช่รถมาหาเรา เจ็บมากพี่เจ็บหมดเลยน็อกนี่อีกตัวเดียวอีกตัวนึงอยู่หลังหินแหละ อยู่หลังรถเลย
ไปแล้วไม่หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
น็อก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 
ตายไปยังอ่ะ
หมดแล้วตรงเนี้ยเอ้าไม่มีใครช่วยเพื่อนเหรออ๋อโอเค
กำลังชุบ ระวังนะมันวิ่งขึ้นซ้ายไอ้ขึ้นขวาไปอยู่
อ๋อมันมาช่วยเพื่อนเหรอ
อย่างน้อยเรา อย่างน้อยเราได้รถละ
เหลือตัวเดียวตีเนี้ยถ้ามันไปช่วยเพื่อนก็เหลือสองตัว นี่หน้าผม เจ็บมากหลังหินนี้หลังกองหินนี้
เห็นละ
มีรถมอเตอร์ไซค์มามีรถมอเตอร์ไซค์มา
น่าจะน็อก
มันน่าจะฮิวอยู่อะ
น่าจะน็อกเฮ้ยไม่โดน
โอ๊ย ใครยิงฉัน
ไกลๆหลังต้นไม้พี่หลังเนินต้นไม้
แป๊บนึงฮิวกัน
ไม่มีระเบิดแล้วอะ
หมู่บ้านล่าง มีอยู่ลูกหนึ่งเอาเปล่า
เอาดิพี่เอาดิ
อ่ะอยู่ข้างๆ
ให้มันสโมกให้เพื่อนมันอะ
หยิบเลย อยู่ข้างหลังหยิบเลยระเบิดระเบิดอยู่หลังหยิบเลย
เฮ้ยชิดชิดชิดเราชิดเรามาชิดเรา อ๋อคนละตี้กัน
ระวังล่างเลยนะ
เข้าใจพี่เอาตายแล้วไอ้นั่นน็อก
คิว
หน้าเราเนี่ยพี่ต้องเอา
ลูกซองระวังลูกซอง
พี่เชาพี่เชา
ลูกซอง
ไม่เห็น
ตาย
สวยพี่เชาระวังระวังนี่มันมีตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
ไปรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไป
ลีลาชิบหาย โอเค มาเอายาละ
ไป
เฮ้ยดึงเพื่อนหน่อยไหม
ไม่ทันแล้วพี่ กระสุนมี98นัดเองว่ะยาน้ำก็ไม่มี
<laughs> เฮ้ยรถไปได้สองคนลาก่อน ไปดึงเพื่อน
ดึงไม่ทันแล้วพี่
ทันถ้าไปทันก็ดึงเลย ถ้าไม่ทันก็แล้วไป
ไม่ทัน
เอายาน้ำที่เพื่อนเลย
เพื่อนไม่มีเหมือนกัน
มาเอาที่พี่ทั้งนั้น
ใช่
เฮ้ยเหี้ย
โดน เฮ้ยไม่น็อกได้ไงวะน่ะ เฮ้ย
เอ้ยมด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 
เฮ้ย มีตัวข้างหลังด้วยน่ะ
เอ้ยไม่มีควันดึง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 
ชุบไม่ได้พี่ อันนี้นี่ทิ้งให้ทิ้งให้
เอานี่ยาน้ำ
ไม่ทันแล้ว
งั้นสละชีพตรงนี้แหละ
ยาน้ำหยิบไปที่พื้นยาน้ำหยิบไปที่พื้น
ทันไม่ทันไม่ทันมันชุบยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้ว
เรียบร้อย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
ลาก่อน ไม่ทันกันไปละ เอ้ยรถเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยรถยางแตก
<laughs> เรียบร้อย โอ้ย5 ทุ่มวันนี้พอก่อน
อุตส่าห์รอดมาถึงจุดนี้ได้
แผนจะนอน
เมื่อกี้เราไม่ชุบเราจะไม่ไปชุบเพื่อนนั้นเราไปถึงนู่นแล้วพี่เชา
เออ นั่นดิ
ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนหาว่าเราทิ้งกันอีก
อือหือ
นั่น
แต่มันทิ้งพี่ไปแล้วนะรอบนึง
โอ้โห
<laughs>